สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร ขอนำเสนอกวีนิพนธ์เขียนแผ่นดิน ประพันธ์โดย นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ บทกวี สะพานข้ามโขง บ้านจอมมณี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย พริ้วลำน้ำโขง แผ่นดินขลัง สองฝั่งสองฟากบ่เคยขวาง สองสายสัมพันธ์บ่กั้นกลาง กี่ทางลาวไทยแต่ไรมา โขงเอยเคยอยู่คืออู่เหย้า ก่อนเก่าเคยกินน้ำร่วมท่า กินปลาร่วมหนองห้วยคลองนา ปู่ย่าตายายสายสัมพันธ์ ปากเว้าเข้าใจไม่เคยเปลี่ยน ยนเยียนเยี่ยมยามบ่ย่านยัน แผ่นน้ำแผ่นดินแผ่นเดียวกัน ฮักมั่นฮักแพงเป็นพี่น้อง น้ำโขงโยงดินยังคงเดิม ทางเสริมทางสร้างเส้นทางสอง ช่วยค้ำช่วยคูณช่วยประคอง ไมตรีสีทองแห่งไทยลาว อ่านโดย สุริยาชัยวงศ์ ประธานสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวร